สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปั๊มน้ำที่บ้านผมความแรงของน้ำลดลงผมก็ดูว่าก๊อกน้ำมีปัญหาอุดตันหรือเปล่าก็ไล่ดูปรากฏว่าไม่ได้เป็นที่ระบบท่อนะครับผมจึงไปโฟกัสที่ตัวปั๊มน้ำและวันนี้ผมจะเปิดดูว่าใบพัดของปั๊มน้ำมันอยู่ในสภาพปกติหรือเปล่ามีเศษขยะเศษด้ายเศษหินเศษทรายไปติดไปอุดหรือว่าไปทำให้สึกหรอหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันใช่สาเหตุที่ทำให้แรงดันน้ำลดลงหรือไม่ ก่อนอื่นเราจะต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับแล้วก็เปิด น้ำระบายทิ้งเพื่อให้ ไม่มีความดันตกค้างอยู่ที่บริเวณห้องปั๊มนะครับ แล้วก็จากนั้นใช้ ประแจเบอร์ 8 ถ้าเป็นของยี่ห้อซิมเก้นะ ใช้ประแจเบอร์ 8 ถอดน็อต3ตัวที่อยู่ตรงนี้ออก แน่นแน่น ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนั้นใบพัดจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม แต่ว่าเมื่อใช้ไประยะหนึ่งมันก็สึกหรอด้วยประเภทของน้ำฝุ่นตะกอนที่ขึ้นมาอาจจะเกิดการเสียดสีทำให้ ส่วนของใบพัดนั้นมีการโค้งมน ตรงส่วนที่เป็นยอดแหลมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดและเปลี่ยนใบพัดครับ น็อตล็อกที่อยู่ ที่เป็นเกลียวหนอน ล็อกเพลาที่อยู่ตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ น็อตเบอร์ 8 ที่ถอดออกมาจากตัวปั๊มนี่แหละมาขันตรง รูที่มีเกลียวอยู่ของใบพัด ซึ่งมีอยู่2รู แล้วก็ใช้ ประแจเบอร์ 8 ขันออกมานะครับ คือน็อตเนี่ยมันจะไปดัน เนื้อที่ ด้านหลังแล้วก็ จะทำให้ ใบพัดหลุดออกมา นี่ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับ เมื่อถอดใบพัดออกมาแล้วนะครับเราจะต้องซื้อใหม่มาทดแทนวิธีการซื้อใหม่ให้ถูกต้องที่สุดก็คือการที่เราติดต่อไปยังร้านค้าที่เราซื้อมานะว่าเขามีใบพัด รุ่นนี้มีอะไรสต็อกหรือเปล่านะครับหรือว่าติดต่อไปที่ศูนย์บริการของปั๊มก็ได้แต่บางกรณีที่เป็นปั๊มจีนปั๊ม ที่ผลิตจากประเทศจีนเนี่ยบางครั้ง โรงงานเดียวรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่ว่าตียี่ห้อหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับมันอาจจะใช้ชิ้นส่วนร่วมกันได้ถ้าเราหารุ่นเราไม่เจอที่ร้านไม่มีเก็บสต็อกเอาไว้ให้ลองเข้าไปดูใน Lazada นะครับแล้วก็เทียบจาก ขนาดของ diameter ก็คือ ตัว จะอ่านได้อยู่ที่ประมาณ58นะครับแต่ ของจริงเนี่ยมันคือ60อันนี้คือมันสึกไป2มิล แล้วก็ให้ดูส่วนที่เป็น diameter ของเพลานะครับ12มิลนะครับ12มิล แล้วก็ไล่หาในแอปของ Lazada หรือ Shopee โดยดู ที่ diameter และดูที่รูเพลานะครับอันนี้ผมมาเจอพอดีนะครับนี่ครับ ก็รู12มิลนะครับแล้วก็ diameter 60มิลพอดีนะครับอันนี้ราคา230 บาท อันที่ใช้งานแล้วเนี่ยมันจะมีการบิน ตรงยอด เฟืองนะครับแต่ว่าอันที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเนี่ย มันจะมีความ เป็นยอดแหลมขึ้นมานะครับแล้วก็จะดูว่ามันสึกหรอไปแค่ไหนเนี่ยจะเห็นว่า สึกหรอไปประมาณนี้นะครับ มี บ่านี้อยู่นะครับ ก็ใส่ให้ตรงบ่า แล้วก็เคาะอาจจะใช้ไม้หรือว่าใช้ สิ่งที่ไม่ทำให้เกิดการเยิน ของเพลานะครับผมใช้ค้อนยาง แล้วก็ลองหมุนดูว่ามันจะต้องไม่ไปเบียดกับเสื้อปั๊มที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ กลับเข้าที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการไล่อากาศ ออกจากในห้องปั๊มนะครับโดยการเติมน้ำเข้าไป ได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ นี่ครับน้ำก็ถือว่าไหลแรงนะครับท่านผู้ชมครับนี่ หลังจากที่ได้เปลี่ยนใบพัดปั๊มน้ำใหม่ใส่เข้าไปก็พบว่า ทำให้แรงดันน้ำนั้นเพิ่มขึ้น เหมือนเดิมใกล้เคียง กับตอนที่ติดตั้งใหม่ๆนะครับ หวังว่าวิดีโอวันนี้ก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมได้ ทราบขั้นตอนการเปลี่ยนใบพัดของปั๊มน้ำว่าทำอย่างไรนะครับถึงแม้ ยี่ห้อที่แตกต่างกันรุ่นที่แตกต่างกันแต่หลักการคล้ายๆกันนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีรู2รูที่ตับเกลียวเอาไว้ให้เราเอา น็อต ขันเข้าไปเพื่อดันให้ตัวใบพัดหลุดออกจากเพลานะครับ หลักการจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าบางยี่ห้อนั้นอาจจะเป็นลิ่มหรือว่าอาจจะเป็นการล็อกแบบอื่นก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นแบบนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสมชายDIY วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ช่องทางอื่นๆที่สามารถติดตามสมชายDIY ได้ บางคลิปนั้นมีเฉพาะใน ติ๊กต๊อก แต่ไม่มีใน ยูทูป บางคลิปนั้นมีเฉพาะใน เฟสบุ๊ค อย่าลืมติดตามสมชายDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ